เร็ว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 เดินมาเร็ว ฮะ เย้ กางร่มด้วยแดดร้อนครับ หนีย่ามาเหรอ ฮะ
กางร่มจะด้วยกางร่มจะด้วย
ยูโรหนีย่ามาปะเนี่ย ฮะ หนีย่ามาใช่ไหม เอาดิมาหาพ่อเร็ว อาจารย์เอ๋ ถือดีร่มอ่ะถือดีร่มอ่ะ มามาพ่อมาเอาร่มให้พ่อเร็ว เร็วเอาร่มให้พ่อเร็ว มา จ้าเอ๋กับยายก่อนเลยใช่กับยายก่อนจ้าเอ๋กับยาย ยายสวัสดีครับยายสวัสดี สวัสดีครับผม <laughs> สวัสดีครับผม เฮ้ย <laughs> สวัสดีครับผม <laughs> สวัสดีครับผม สวัสดีครับ <laughs>